สวัสดีครับ ผมอาจารย์ยอดกลับมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาเพื่อนๆหลายคนคงจะมีความยากลำบากในสถานการณ์ที่ต้องอยู่บ้าน ห่างไกลจากสังคม ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ต้องแยกตัวจากสังคมและครอบครัว มาอยู่เพียงลำพัง เพื่อลดโอกาสการติดเชื้อไปยังเด็กและผู้สูงอายุ จากที่เคยมีอิสรภาพที่ไม่มีจำกัด ก็ต้องถูกจำกัดพื้นที่ด้วยความจำยอมนะครับ ข่าวร้ายก็ประเดประดังเข้ามารอบตัว ทั้งเรื่องตัวเลขผู้ติดเชื้อ ข่าวเศรษฐกิจต่างๆ การทำมาค้าขายก็ทำได้ยาก กระแสเงินสดก็เริ่มฝืดเคืองนะครับ เกิดความรู้สึกด้านลบไม่ว่าจะเป็นเหงาว้าเหว่ซึมเศร้า หวาดกลัวและสารพัดความคิดด้านลบ มาลองดูกันนะครับว่าเราจะมีวิธีจัดการกับความคิดด้านลบเหล่านี้อย่างไรบ้าง ข้อที่หนึ่งนะครับ สวดมนต์นั่งสมาธิครับ เพราะว่าการสวดมนต์หรือนั่งสมาธิจะทำให้ความคิดของเราจดจ่ออยู่กับบทสวดมนต์หรือลมหายใจ ไม่จดจ่ออยู่กับความคิดด้านลบ ซึ่งนั่นก็จะเปิดโอกาสให้ความคิดด้านบวก หรือความคิดสร้างสรรค์เข้ามาทำงานแทนนะครับ มองสภาวะที่เกิดตามความเป็นจริงนะครับ อย่างเป็นกลาง รับรู้ความคิดด้านลบที่เกิดดับ รับรู้กับวิกฤตอย่างมีสติครับผม ข้อที่สอง การออกกำลังกายครับ การออกกำลังกายจะทำให้ร่างกายขยับเขยื้อน เลือดลมเดินดี สดชื่น กระปรี้กระเปร่า สมองแจ่มใส ร่างกายได้รับการชำระชะล้างของเสียออกจากร่างกาย เผาผลาญพลังงานที่เป็นส่วนเกินในแต่ละวัน ลดความรู้สึกด้านลบต่างๆที่เป็นอย่างดีเลยครับ อีกทั้งการออกกำลังกายกลางแจ้ง หรือตามฟิตเนสต่างๆ ณ ปัจจุบันก็ไม่สามารถเล่นได้นะครับ เพราะว่าปิดหรือว่าค่อนข้างอันตราย การออกกำลังกายที่บ้านจึงเป็นทางเลือกที่ดีในสภาวะแบบนี้ครับ ข้อที่สาม ทำงานอดิเรกที่เรารักครับ ซึ่งก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆแต่ละคนชอบอะไร บางคนชอบอ่านหนังสือ ดูหนังฟังเพลง ปลูกต้นไม้ ทำอาหาร บางคนก็นำมาสร้างรายได้ได้ด้วยนะครับ จากงานอดิเรกเหล่านี้ สำหรับผมเองก็ได้มีโอกาสแต่งเพลงเพื่อให้กำลังใจเพื่อนๆ ที่มีความรู้สึกเดียวกันในการถูกกักตัวอยู่บ้าน แล้วก็ได้นำมาลงในโซเชียลมีเดียนะครับ ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook ตามแรงเชียร์ของหมู่เพื่อน ก็เลยทำให้เกิดช่อง Discharge Channel นี้ขึ้น เพลงที่แต่งขึ้นมีชื่อว่า สิบสี่ วันเพื่อชาติเพื่อเธอ เพื่อนๆลองหาฟังกันได้นะครับ ข้อสี่ โทรสอบถามสารทุกข์สุขดิบกับเพื่อนๆครอบครัว และคนที่เรารักอย่างสม่ำเสมอ เพราะว่าการพูดคุยก็จะทำให้เรามีอารมณ์ที่ดีขึ้นนะครับ ซึ่งเทคโนโลยีในปัจจุบันก็ทำให้เราสามารถพูดคุยแบบเห็นหน้ากันได้ ก็ทำให้หายคิดถึงไปได้มากทีเดียวครับ ข้อ ห้า ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมทั้งจากหนังสืออินเทอร์เน็ต พอดแคสต์ คอร์สออนไลน์ต่างๆ เพื่อหาวิธีสร้างรายได้ สร้างธุรกิจใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ นะครับ เพิ่มเติม เช่นศึกษาวิธีการทำอาหารเมนูใหม่ๆ การศึกษาวิธีการขายออนไลน์ เช่นทาง Lazada Shopee หรือว่า Grab Food Panda ต่างๆ การศึกษาวิธีการสร้างคอนเทนต์ การทำ Marketing การตัดต่อคลิปวิดีโอ การทำเสียงเพลงนะครับ เป็นต้น หรือบางคนอาจจะฟังเพื่อที่จะ ให้แรงบันดาลใจ สร้างแรงบันดาลใจต่างๆ จากไลฟ์โค้ชหรือพอดแคสต์ต่างๆ ก็ได้นะครับ ข้อ หก ครับ การลีนหรือการรัดเข็มขัดครับ ในช่วงเวลาที่ทุกภาคส่วนหยุดชะงักแบบทุกวันนี้นะครับ การสร้างรายได้นั้นอาจจะทำได้จำกัด ก็ขึ้นอยู่กับโอกาสของแต่ละคนที่ต้อง ใช้เวลานะครับ พอสมควรทีเดียวนะครับ แต่การลดต้นทุนหรือค่าใช้จ่ายเนี่ยสามารถทำได้ทันที เมื่อรายจ่ายในส่วนต่างๆลดลงก็จะช่วยเพิ่มเงินในกระเป๋าของเราได้อีกทางหนึ่งนะครับ ความเครียดก็จะน้อยลงตามไปด้วยแน่นอนครับ ข้อที่เจ็ดนะครับ ทำบัญชีรายรับรายจ่ายครับ เพื่อที่เราจะได้เห็นนะครับ แล้วก็สามารถที่จะควบคุมถึงจุดรั่วไหลหรือความสูญเสียอย่างเป็นรูปธรรมครับ ทำให้เราเห็น และทำให้เราสามารถที่จะเก็บออมหรือควบคุมการเงินให้มีระเบียบ และมีเงินเก็บเพื่อสามารถรับมือกับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตต่อๆไปได้ และก็เป็นการสร้างนิสัยที่ดีนะครับ ในการที่จะจดบันทึก ข้อแปดครับ เป็นข้อสุดท้ายก็คือการยิ้มครับ ยิ้มสู้ครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราก็ต้องยิ้มครับ แล้วก็อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด แล้วก็เชื่อว่ามันจะผ่านไปครับผม ชีวิตยังต้องมีพรุ่งนี้เสมอนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ทั้งหมดนี้เป็นวิธีการที่ใช้ในการต่อสู้และเอาชนะความคิดด้านลบ เพื่อนๆคนไหนมีแนวคิดหรือวิธีการดีๆในการเอาชนะอารมณ์ด้านลบแบบนี้ แชร์กันมาในคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วพบกันกับสาระดีๆได้ใหม่ที่นี่ครับ Discharge Channel คมคายด้วยความคิดเห็นโดดเด่นด้วยความคิดดีขอบคุณและสวัสดีครับ